สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetaechannel นะ วันนี้อยู่กับเกม NIKKE Goddess of Victory นะครับ มาในกิจกรรมครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปีนะครับ พร้อมตัวละครตัวใหม่ครับ น้อง Crown นะครับ ก็บอกเลยว่ากิจกรรมครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปีครับ แจกยับยับเลยนะครับ ใครที่จะกลับมาเล่นหรือว่าไม่ได้ล็อกอินมานานนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ มีตั๋วกาชาครับ แจกกัน โอ้โห ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ โอเค วันนี้ครับ เราก็จะเปิดกาชาครับพิลกริมคนใหม่นะครับ น้อง Crown ครับ เป็นตัวที่โกงอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะทำให้ทีมพิลกริมเราแบบเก่งมากๆนะครับ โอเค ก็ในช่วง หนึ่งจุดห้า Anniversary นะครับ ก็จะสามารถกดรับสมัครฟรีได้วันละหนึ่งครั้งด้วยนะครับ ใครโชคดีก็อาจจะได้น้อง Crown ไปเลยนะครับ ในการกดเพียงแค่หนึ่งโลนะ เอาละ มา เดี๋ยวเราจะกดฟรีหนึ่งครั้งด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะกดตั๋วเฟรนก่อนแล้วกัน โอเค หวังว่าวันนี้ Crown จะไม่ใจร้ายกับเรานะครับ ลุยครับผม กดตั๋วเฟรนล้างเกลือก่อน ไป อุ๊ย โอ้โห ตั๋วเฟรนให้ทองด้วย เอาแล้วดิ เอาแล้วดิ หนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สองครับ ใครเอ่ย มิสลิส โอ้โห ใครครับ มิสลิส โอ้ย เดรส ของผมสามดาวไปแล้วนะครับ เดรก โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เอาคอหนึ่งเอา แหม ตัวเฟรนแจกของดีด้วย เอาละ รอบนี้คราวมีลุ้นละ เอาละฮะ ก็กดรับสมัครฟรีหนึ่ง หนึ่งครั้งก่อนแล้วกัน เผื่อได้เลยนะฮะ วันนี้ รู้สึกว่าดวงเริ่มมาแล้ว ไป อือหือ ม่วงนะ หนึ่งโลม่วงครับ ไม่เป็นไร โอเค เอาละ คราวนี้แหละฮะ ของจริงละทุกคน น้อง Crown ครับ มาหาผู้บัญชาการ nuetaechannel หน่อยนะฮะ ไปครับ สิบโลแรกครับ ลุยครับ มา สิบโลแรกครับ ทองหน่อย แล้วเป็นหนูเลยได้ไหม ฮึช โอ้โห ม่วงเหรออุ้ย แตกทอง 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 แตกทองทุกคน อุ้ยอุ้ย ตัวเกือบสุดท้ายเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และก็จะเป็นพิวกิมไหม โอ้โห หลุดเลท มิสลิสอีกแล้ว โอ้แซนตี้นะครับ อันนี้ก็สามดาวแล้วเหมือนกัน
作ってみせるっす。
โอ้เสียดาย เสียดายได้แซนตี้นะ โอ้โห หลุด rate ครับผม อือหืออุตส่าห์แตกเป็นทองแล้ว นึกว่าจะได้น้อง Crown ตั้งแต่สิบ roll แรกซะละ ไม่เป็นไรครับ น้อง Crown ผู้บัญชาการเชื่อว่าหนู จะต้องมาในสิบ roll นี้แหละ ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ ใช่สิคะลูก ไปฮะ roll ที่ยี่สิบครับ ต้องมาแล้วล่ะนะ น้อง Crown ฮึชอุ้ยทอง เอาแล้ว เอาแล้วครับผม สองทองติด อุ้ยสองตัวด้วย ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วรอบนี้
ごめん。
หก
火力の伝道者。
น่าจะตัวที่เจ็ดนะ พิวกิมไหม
ご命令ください。
อันนี้แหละ ต้องพิวกิมแล้ว โอ้เทตะ ใครเอ่ย โอ้ไม่ออกไต่ขาวเลย โนเวล
飛んでいきます。
ยังเหลืออีกหนึ่งนะครับ โลสุดท้ายครับ พิวกิมเพอขอร้อง
シャオール。
และก็คือ โอ้โห เทตะอีกแล้ว โอ้หน่อยนะฮะ
私の歌。
โอ้โห หลุดเลยยับยับเลยทุกคน โอ้ my god พิวกิมไม่เห็นเลยครับ โอ้โห เป็น double เทตะแล้วก็ไม่มีน้องต่ายเลย เศร้ามาก เอาละต่อไปครับทุกคน roll ที่สามสิบนะฮะ น้อง Crown หนูต้องมาแล้วนะลูก รอบนี้พิวกิมและตรง rate เป็นหนูนะลูกนะ นะ มาหาผู้บัญชาการหนูเต้หน่อยนะฮะ ไปครับผม ลุยครับ roll ที่สามสิบแม่สองทองสามตัวครับ พิวกิมไม่ออกเลยฮึชโอ้โห ม่วงแล้ว ไม่มีแตกทองด้วยรอบนี้ สามสิบโลนะครับ ทองสามฮะ ต่อไปฮะ โลที่สี่สิบ มา น้อง Crown ต้องมาแล้วลูก ลุยครับผม โลที่สี่สิบ มาทองแล้วเป็นหนูเลยนะฮึชเอ้ย ทองอ่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว ตัวที่สามนะฮะ พิวกิมและเป็นหนูนะลูก น้อง Crown และก็คือ โอ้โหอีลิชัน โอ้โห หลุด rate ยับเยินบานตะไทยมาก โอ้ my god มิแรนด้าครับผม โอ้ หลุดยับเลยครับ สี่สิบโลครับผม สี่ทองครับ หลุดหมด โอ้โห ต่อไปครับโลที่ห้าสิบแล้วนะฮะ น้อง Crown หนูต้องมาลูกนะ โลที่ห้าสิบครับ ไปฮะ น้อง Crown ต้องมาแล้วลูก มาหาผู้บัญชาการ nuetaechannel ซะดีๆลูก ฮึชเฮ้ย ทองอีก ต้องใช่แล้วแหละ พิวกิมสักทีเหอะ มาเร็ว หนึ่งตัวครับตัวที่สาม
おっしゃ
ต้องมาแล้วแหละ รอบนี้
よろしくお願いいたします。
และก็คือ โอเค ตัวใหม่ครับ Private ครับผม ร่าง maid นะฮะ อ่ะ ก็ยังได้ยังได้ ถือว่าน่ารักให้อภัยนะฮะ โอ้โห หลุด rate ยับยับเลย โอ้โห พิวกิมไม่ออกเลยครับตอนนี้ ห้าสิบโลผ่านไป ทองมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ทองห้าแล้วมั้ง แต่หลุด rate หมดเลยครับทุกคน โอ้ my god รอบนี้แหละ คราวนี้ต้องเป็นหนูนะลูกนะ มา น้อง Crown ต้องเป็นหนูแล้วลูก มาเถอะนะ น้อง Crown นะ ฮึชเอ้ย เอาว่ะ โหลที่หกสิบนะครับ ทองที่หกครับผม อุ้ยสองตัวด้วย ต้องมาแล้ว จุดนี้ ประมาณตัวที่เจ็ดป่ะ และน้อง Crown ของเรา เรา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  ฮึบ พิวกิม พิวกิม น้อง Crown น้อง Crown อ๋อ
褒めたたえなさい。私があなたの横にいる。
โอ้ my god ฮาลานเหรอ ยังเหลืออีกหนึ่งครับทุกคน ยังมีให้ลุ้นอีกหนึ่งครับ โอ้อีลิชั่น ใครเอ่ย
運がいいね。
โซลีนนะฮะ โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห หลุดแบบกระจายมากครับผมทุกคน ssr น่าจะเจ็ดตัวได้อะหลุดยับยับเลยฮะ โอ้ my god เอาละครับ การเดินทางครับ ไปสู่โลที่เจ็ดสิบแล้วนะฮะ ตอนนี้ น้อง Crown ยังไม่เห็นเลย พิวกิมมาหนึ่งหลุด rate เป็นฮาลาน โอ้หัวจะปวด มา น้อง Crown จ้ะ มาหา nuetaechannel หน่อยลูกเอ้ย มาฮึบ ทีเผลอนี่แหละ น้อง Crown ตกใจต้องมาแล้ว โลที่ เจ็ดสิบนะฮะ ฮึดเฮ้ยทองอีกหนึ่ง เอาแล้ว โลที่เจ็ดสิบ ต้องมาแล้วแหละจุดเนี้ย
命令してください。何でも任せて。
ตัวที่สามมั้ง และก็คือเอายัง และก็คือ พิวกิม น้อง Crown ใช่ไหม หนู เออ
クラウン王国をすべる
สักทีโอ้โห
クラウン王国の民となりたいのでしたら、歓迎いたします。
แม่มาแล้วครับผมสวยงามมาก โรที่เท่าไหร่แปดสิบเหรอสวยงามมากฮะ มาแล้วครับผมน้อง Crown โอ้โหหลุดเลทยับยับบอกเลย หลุดกระจายมากแต่ทองนี่คือแบบโอ้โหล้นๆเลยนะฮะ แม่หลังจากกาชาก่อนหน้านี้ของเรานี่คือเกลือยับยับเลยรอบนี้ มาแล้วฮะ โอ้โหสุดๆไปเลยครับทุกคน ได้มาแล้วครับน้อง Crown ครับผม แหมมาจนได้นะฮะ โอ้โหเอาละคุ้มค่าแล้ว เจ็ดสิบโลพอดี สวยงามมาก สุดๆ เอาละครับในที่สุดเราก็ได้น้อง Crown มานะฮะเจ็ดสิบโลครับโอ้โหทองเยอะมากเลยนะแต่หลุดเลทกระจายเลยนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้เปิดน้อง Crown ครับบอกเลยครับตัวนี้คุ้มค่าจริงๆครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะเก่งมากๆนะครับส่วนใครที่เพชรไม่พอนะครับใช้ตั๋วแลกมาเลยนะครับ เพราะว่าหลุดเลทเยอะจริงๆครับสำหรับน้อง Crown ก็เป็นตัวที่ใช้ยาวๆครับบอกเลยตัวนี้นะโอเคครับใครได้น้อง Crown กันกี่โลก็คอมเมนต์กันใต้คลิปหน่อยละกันนะ แล้วก็พบกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด subscribe
王の天使とは本当に慌ただしいのです。
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยจ้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
慌ただしい。
บ๊ายบาย
慌ただしい。王とは民の願いを聞くものです。あなたも私に願うことがあるのですか？